บักซีดาครับ มะม่วงหาว มะนาวโห่ ยั่วๆจ้า เดี๋ยวจะลองกิน บักซีดาบึงซื่อๆกัน ยุ่งกัดน่ะขา ทายสั่งเบื่อแล้ว มาหาทายแนวกินแน่ <laughs> มันมีอะไรชีวิตผมมือมือไม่จะสั่งเลย สร้างสร้างสร้าง มาบึงคำสุดท้ายเด้อ บักซีดาครับ มะม่วงหาว มะนาวโห่ บักซีดาครับ มะม่วงหาว มะนาวโห่ ยุงกัดพี่น้องเอ้ย นี่ครับผมได้ อาหารนะ บักซีดา บักซีดาครับ มะม่วงหาว มะนาวโห่ ดูน้ำพริก อันนี้ให้แม่บ้านผมทำให้นะ อันนี้มันกำลังสุกเลยนี่มันเป็นสีชมพูนี่ ส่วนหน่วยอันนี้ก็เป็น มะม่วงหาวมะนาวโห่แบบ ซิมมือจังหน่วยหนึ่ง มือน้ำพริกแบบ ยั่วๆจ้า อูมามิ เดี๋ยวจะลองกิน บักซีดาบึงซื่อๆกัน ยุงกัดน่ะน้ำขา เตรียมอยู่ กะพอดีครับ กินเบิ้ลนี่ก็เป็นไข้เลือดออก
<laughs> ก็อดบ่ได้ ก็อดบ่ได้ <laughs>
จะกินสองอย่างพร้อมกัน เออเออ ขันมีหอมอีก ว่าแซ่บกว่านี้ หอมแบบอินเดีย <coughs> เริ่มเพิ่มนี่แห้งแซ่บคัก ดูฮะน้ำจิ้มแบบ ยั่วๆจ้า หาบักเสียกินไม่ได้แซ่บครับบักเสีย อือหือ อือหือ เอาแต่ อันนี้ก็เป็นทรัพยากรในบ้านผมเลย ทายสร้างเบื่อแล้ว มาหาทายแนวกินแน่ <laughs> บ่มีเลยชีวิตผมมือมือไม่จะสร้างเลย สร้างสร้างสร้าง เสาเที่ยงแรงเนาะ แซ่บแห้งอีดี เดี๋ยวมื้อหลังพาบักเสกมากินนะ เออ สมแห้ง ยุ่งกับไร บัดหลังสิดังไฟแล้วเนี่ย ดังไฟแล้วกิน บ่ทันบ่ได้ดอกตายสิไปซื้อ บ่ได้ถ่ายสร้างให้เขาเจ้ามึงพอดี โอ้โห เว้ยมีหอดหมด เอาออกก่อนบาป ดูฮะตักน้ำจิ้มแบบเยิ้มๆ น้ำจิ้มเยิ้มเค็มๆ อื้อหือ โอ้ยถือ หน่วยสีชมพู แซ่บคัก บักสีดาเนี่ยบ่ค่อยสมดอกแต่บักหน่วยสีชมพูเนี่ยสมกว่า กินเบิดบ่นี่ อืมท่านผู้ชมมึงเด้อ เบิ่งว่าย่อย ตอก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 แค่เห็นหัวไปคือเด็กหน่อยนะ โอ้นี่ลูกโดดเลยนี่ สีชมพูนี่ โอ้ย ทั้งสมทั้งเผ็ด โอ้ อะสู้ตายฉันเบิด อือหือสม คันเอาแซ่ไว้จัก ชั่วโมงนึงนี่พอดี มันก็กดแชร์ให้เด้อ กำลังใจนะ เป็นอย่างนั้นคนกินสมมันก็ต้องรับตาข้างหนึ่ง ผู้รู้คนว่า สมบ่สมบ่หวานหวาน ก็คือหลอกครับหลอกหลอกเขาหวานอะไรเอ้าพอเขามากินปุ๊บเอ้า ทำไมทำไมบอกว่า มันหวานล่ะ อ๋อหวานตาหวานตาทำตาหวานไงเวลากินเปรี้ยว อือหือ อือหือ ที่ผมไม่ได้แสดงอะผมเอฟเฟกต์จริงนะ แต่ไปแล้วสู่ตายพี่น้องเลย เออ มาบึงคำสุดท้ายเด้อ เบิดละพี่น้อง เดี๋ยวนี้เอาไปยังบ่สะใจไปกินต่อ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ กดแชร์ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะกินหยังมาเบิ่งกันนะครับ สวัสดีครับ